หลุดจากปากต้นข้าวกลางเวที เปิดเบื้องหลังจริง ทำไม MV ยังไม่ปล่อย งานนี้ไม่ได้มีดราม่า แต่มีความจริงที่แฟนๆ ต้องฟังให้จบ สวัสดีครับ แฟนๆ ช่องผัวอีซ้อ วันนี้บอกเลยว่าไม่ใช่ข่าวเมาท์ ไม่ใช่ข่าวแต่ง แต่เป็นเรื่องที่ต้นข้าวสุปรียาพูดเอง จากปากตัวเอง บนเวทีจริง ถ้าย้อนกลับไปวันแรกที่ชื่อต้นข้าวสุปรียาดังขึ้นมา ไม่มีใครไม่รู้จักเด็กผู้หญิงเสียงหวาน ลูกคอแน่น ที่ก้าวขึ้นเวทีดวลเพลงชิงทุน แล้วกวาดแชมป์ไปถึง 68 สมัย จากเด็กธรรมดา กลายเป็นเด็กที่คนทั้งประเทศพูดถึง งานแน่น คิวแน่น แฟนคลับแน่น จนกลายเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ลูกทุ่งของยุคนี้ เพลงชิงทุนแจ้งเกิด ล่าสุดในวันที่ 31 และวันที่ 1 ต้นข้าวได้ไปอัดเทปบันทึกภาพในรายการดวลเพลงชิงทุนแจ้งเกิด เพลงที่ร้องออกมาทำเอาแฟนเพลงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เพราะขึ้นไปอีกขั้น น้ำเสียงนิ่งขึ้น มีพลังมากขึ้น นี่ไม่ใช่เด็กที่หยุดพัฒนา แต่เป็นเด็กที่กำลังโตบนเวทีจริงๆ อีกหนึ่งช่วงเวลาสำคัญที่ทำให้ชื่อของต้นข้าวสุปรียาถูกพูดถึงอย่างหนักในช่วงปลายปี ก็คือการปรากฏตัวของน้องในรายการดวลเพลงชิงทุน ในช่วงวันที่ 31 ธันวาคม ต่อเนื่องถึงวันที่ 1 มกราคม 2 วันนี้ไม่ใช่แค่การขึ้นเวทีร้องเพลงธรรมดา แต่เป็นช่วงที่แฟนเพลงพูดตรงกันว่า ต้นข้าวปล่อยของแบบไม่กั๊ก สิ่งที่ทำให้เวทีนี้กลายเป็นกระแส คือการที่ต้นข้าวได้ร้องเพลงร่วมกับศิลปินชื่อดัง ซึ่งล้วนเป็นอดีตแชมป์จากเวทีเดียวกัน การที่เด็กวัย 13 ยืนร้องเคียงข้างศิลปินระดับแชมป์โดยไม่ถูกกลบ ไม่ตื่นเวที แต่กลับส่งอารมณ์ ส่งพลัง และประสานเสียงได้อย่างกลมกลืน นี่คือภาพที่คนดูพูดถึงกันทั้งโซเชียล จนหลายคนบอกว่า เวทีดวลเพลงชิงทุนรอบนี้เหมือนคอนเสิร์ตคุณภาพส่งท้ายปี หลังจากเทปออกอากาศ คลิปการแสดงถูกแชร์ต่ออย่างรวดเร็ว ทั้งในกลุ่มแฟนเพลงลูกทุ่ง และในกลุ่มคนดูทั่วไป คำที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือ เสียงนิ่งขึ้น การควบคุมอารมณ์เพลงดีขึ้น และที่สำคัญคือ ความเป็นศิลปินที่เริ่มชัดเจนมาก หลายคนถึงกับบอกว่า นี่ไม่ใช่เด็กแข่งร้องเพลงแล้ว แต่นี่คือศิลปินที่กำลังเติบโตบนเวทีจริงๆ อีกหนึ่งโมเมนต์สำคัญ คือคำพูดจากครูสลา คุณวุฒิ ที่กล่าวถึงต้นข้าวอย่างชัดเจนบนเวที ครูสลาย้ำว่า พัฒนาการของต้นข้าวสวยงามจริงๆ เป็นการเติบโตที่ไม่เร่ง ไม่กระโดดข้ามขั้น ดูแล้วไม่ผิดหวังเลย คำพูดนี้ไม่ใช่คำชมตามมารยาท แต่เป็นคำยืนยันจากคนที่อยู่กับวงการเพลงลูกทุ่งมาทั้งชีวิต เวทีดวลเพลงชิงทุนใน 2 วันนี้ จึงไม่ใช่แค่การแสดงพิเศษส่งท้ายปี แต่คือภาพสะท้อนว่าต้นข้าวกำลังเดินมาถูกทาง ไม่เร่งดัง ไม่รีบโต แต่ค่อยๆ แข็งแรงขึ้นทุกครั้งที่ขึ้นเวที และนี่เองที่ทำให้หลายคนเชื่อว่า ปีต่อไปชื่อของต้นข้าวสุปรียา จะไม่ใช่แค่เด็กเก่ง แต่จะเป็นศิลปินที่ยืนระยะได้จริงในวงการลูกทุ่ง และ MV ยังไม่มา จากปากต้นข้าวเอง แล้วก็ถึงประเด็นที่ทำให้ทั้งโซเชียลพูดถึง เมื่อคืนที่ผ่านมาบนเวทีที่จังหวัดสุพรรณบุรี ต้นข้าวหยุดร้องเพลง ขอพูดกับแฟนๆ แล้วคำแรกที่ออกจากปากคือคำว่า ขอโทษค่ะ ไม่ใช่เพราะทำผิด ไม่ใช่เพราะดราม่า แต่เพราะแรงกดดันจากคำถามเดิมๆ MV เมื่อไหร่จะมา เพลงใหม่ปล่อยวันไหน ต้นข้าวอธิบายชัดบนเวทีว่า ช่วงนี้งานแน่นจริงๆ แสดงแทบทุกวัน เดินสายทั่วประเทศ แล้วอย่าลืมนะครับ น้องอายุแค่ 13 ปี เด็กอายุ 13 ต้องตื่นไปเรียน ต้องทำการบ้าน ต้องสอบ แล้วกลางคืนยังต้องขึ้นเวทีร้องเพลง นี่ไม่ใช่ข้ออ้าง แต่มันคือความจริงของเด็กคนหนึ่งที่กำลังแบกรับความคาดหวังจากทั้งประเทศ อีกเหตุผลสำคัญที่ต้นข้าวพูดชัดคือ ทีมงานหลัก โดยเฉพาะทีมถ่ายทำ ติดภารกิจงานต่างจังหวัด งานโปรดักชันเพลงไม่ใช่กดปุ่มแล้วเสร็จ ถ้าจะทำต้องทำให้ดีที่สุด เพื่อไม่ให้แฟนคลับผิดหวัง
หนูต้องขอโอกาสนี้นะคะ กราบขอโทษ โอ้ยแม่แฟนเพลงจริง ๆ นะคะ เนื่องจากว่าหนูงานท่วมหัวมากเลยค่ะแม่ๆ ทุกวันเลย ไม่มีวันว่างเลย แล้วก็แอดณเดชน์นะคะ พี่เจี๊ยบหล่อก็ติดงานตามต่างจังหวัดนะคะ ขอบคุณค่ะ อะไรคะเนี่ย ก็เลยอยากจะขอโทษจริง ๆ นะคะ ขอโทษมากๆ เลย แต่ว่ารับประกันว่าแอดเจี๊ยบบอกว่าจะรีบทำ MV ผลิต MV นะคะ ผลิตออกมาให้พ่อแม่ได้ดูเร็วที่สุดนะคะ สัญญาว่าจะได้ดูกันแน่นอนนะคะ ส่วนที่เราประกาศไปนะคะ แล้วไม่ทันเวลาจริง ๆ นะคะ ต้นข้าวและทีมงานทุกๆ คนนะคะ ขอกราบขอโทษนะคะ พ่อแม่แฟนเพลง ไว้ ณ โอกาสนี้ด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้ฟังเพลงต้นข้าวก่อนเลย ช่วยกันจำเนื้อด้วยนะจ๊ะ เชิญรับฟังค่ะ
หลังคลิปคำขอโทษถูกแชร์ออกไป คอมเมนต์ส่วนใหญ่ไม่ได้ดราม่า แต่เป็นกำลังใจล้วนๆ ไม่ต้องรีบ สุขภาพสำคัญกว่า รอได้ ขอให้หนูมีความสุข แค่หนูตั้งใจ เราก็พร้อมรอ นี่แหละที่เรียกว่าแฟนคลับของจริง ขอย้ำตรงนี้ให้ชัด เพลงใหม่ไม่ยกเลิก ไม่หาย ไม่เท แต่เป็นการขอเวลาเพื่อให้ผลงานออกมาดี สมกับที่แฟนๆ รอ เพราะสำหรับต้นข้าว เพลงไม่ใช่แค่ปล่อย แต่คือของขวัญที่อยากให้ดีที่สุด ในฐานะคนทำข่าว ผัวอีซ้อขอพูดตรงๆ เด็กอายุ 13 ที่กล้าออกมาขอโทษแฟนๆ ทั้งที่ตัวเองไม่ได้ผิด นี่คือความรับผิดชอบเกินวัยเกินเบอร์ ถ้าวันนี้เรารักเขาจริง สิ่งที่ควรทำไม่ใช่เร่ง แต่คือรออย่างเข้าใจ สุดท้ายนี้ฝากถึงพ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับทุกคน ต้นข้าวยังอยู่ ยังตั้งใจ ยังทำงานเต็มที่ MV มาแน่ เพลงมาแน่ แค่ขอเวลาให้เด็กคนหนึ่งได้หายใจและเติบโตอย่างมีความสุข ผัวอีซ้อขอเป็นอีกหนึ่งเสียงที่ส่งกำลังใจให้ต้นข้าวสุปรียา ขอบคุณทุกคนที่รับฟัง กดติดตามช่องผัวอีซ้อ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ